นี่ครับแม่เจ้าโคตรโหดกันเลยทีเดียวเชียว D-Max บรรทุกปาล์มอีกแล้วเช่นเคยเป็นไงเดี๋ยวเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ไอ้เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ยฝังเลยฝังเลย ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวขอใจเย็นก่อน ติดลูกเถอะถอยหลัง ยิงดิฟก่อนดิ วู้วู้ ยิงดิฟต่อยล่างก่อนดิค่อยๆดิมึงไม่ต้องเร่งเยอะ กดดิฟยังอ่ะ
รีบแล้ว
แล้วมือรอไม่มุ่นอ่ะ
รีบแล้ว รีบนุดรีบนุด
แม่งเลย ค่อยๆดิเดี๋ยวต้องขับเองแล้ว มันแขวนแล้วอ่ะเอากันนู่ทุกเถอะ พอแล้วจมแล้ว <laughs> จมแล้ว
มาลากูก่อนแก
เฮ้ยอย่ากลับบ้านมาก่อนมาก่อน เข้าในเข้าใน
ตามที่ยึดจ้ะ มันติดโค้งนี่ไหม
ข้างหน้ามันติดลูกนู่น
คือว่าแล้วมันพลักทางนี้เหรอเพิ่
มันขับไม่เป็น ลงไอ้พี่เนกครับดิ
ไม่ได้เข้าไปดีอะ
ตีโชว์ตี มันโอ้มันติดฝั่งนู้นแล้วกันนะ
เอาไม่โอ้โคตรที
เออไม่โกมาไม่คุดตรงนี้อ่ะ
เนี่ยถ้าเอาไปปลูกบานตรงนี้โอ้โหดีครับ
ไอ้มันการชนน่าจะบุบแล้วแหละ นี่เรียบร้อยแล้วโอ้โหมันดันอย่างเดียว ไม่โกก็มางานไม่ขุดให้เราด้วย
อะไรมันบุกเนี่ยอะไรกูที่ล่าเลยแต่เดียวก็รุนแรง
มันลกไม่จากกันเลยตาแล้ว
โอ้ยจะเป็นได้ไหมน่ะ
เรียบร้อยครับนี่เสียชื่อหมดเลยนะนี่อย่าหาขับนะแบบนี้ <laughs> อ่ะหยอกลึก
ไม่ให้แค่เดียวกันแหละ
ต้องไม่กูมาลากเลยอะเนี่ย
เพื่อเลยต้องเนี่ย
โตอยู่ไหนกันดีโว้
เอากันมาพูดกันนะ เอาแมคโครดันท้ายก็ได้
เออไอเดี๋ยวให้มันแกวกข้างหน้านิดเดียวกันจนมันแตก เรียบร้อยนะติด เสียชื่อหมดแล้วเสียชื่ออุตส่าห์ปั้นมา เนี่ย โหดจริงๆแปลงนี้ แม่กูก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่าในนี้ดินยวบยับซะเหลือเกิน นวลตรงนี้ดิ้นนวลเอง
นั่นเลยรอย
บาสผม ได้ที่เพิ่ม นะครับต้องใจแม่โกแล้วแม่โกมาพอดีนะวันนี้ แหมเหมือนรู้เลยนะ นี่ต้องใจแม่โกกันเลยทีเดียวจ้าแม่เจ้าไอ้โชเฟอร์สาวเนี่ยมันหาเรื่องให้เราได้ถ่ายคลิปแบบมันๆแบบนี้ตลอดเลยนะ แม่โกปากเล็กซะด้วย
เอ๊ะแล้วผู้เป็นคนท้ายอะไรอ่ะ
เลือกแควกดิ้นออกอีกมันปักแล้ว มันติดโคก
มันอยู่ตรงนั้นเดียวเหมือนกัน
มันไม่รู้มั้ง มันไม่นึกว่าเราจะต้องมาทางนี้หรือเปล่า นี่เราจะเอาแม่โกขุด ออกกันเลยทีเดียวเชียว ค่อยๆเว้ย
นิ่งนิ่ง
มันดีกว่างต่อเรียนมะ พอดีจะฝังท่อน้ำด้วย นะก็เลยปากเล็กมา เดี๋ยวใจเย็นดิใจเย็น เนียนเหมือนครับโชเฟอร์ขับนี่เนียนเหมือนเลย โชเฟอร์สาวกับโชเฟอร์หนุ่มเนี่ยโอ้โหเหมือนกันเลย ค่อยๆเว้ยค่อยๆ ลากไปไหนมาติดโคก เอาได้ลองดันมาเบาๆเลยดิ เดินหน้าเลยดิ
ไม่โกงอ๋อไม่โกงยึดก่อนนะ
ค่อยๆเว้ยค่อยๆ ก่อน ไม่ได้ดูสัญญาณมือ หยุดก่อนหยุดก่อนแม่โกหยุดก่อน หยุด ไม่ได้พอ ไปเอาม่วงพลักข้างล่างมาตา เอาม่วงพลักข้างล่างมา ต้องมีคนพากตลอดเลยนั่นเนี่ย โอเคเดี๋ยวดันท้ายดูว่ามันไปได้ป่ะ ไปไม่ได้ก็ต้องดึงกลับ
นี่อะไรที่ในชุดรองกลางรองขางานเนี่ย
นะ
ซึ่งหลากน้ำมันไปอยู่ในเมืองนะ
ดูในนี่นะ
ครับชุดรองขางาน อย่าน้ำอยู่ในรองนู้น
บ้ามาเดี๋ยวมันแล้วมึง เกี่ยวตีมึงปะนั้น มึงดันที่กันชนดันทีละนิดที่กันชนนิดนิด ลองแล้ว นิดเดียวนิดเดียวเอา ค่อยๆค่อยๆเอาค่อยๆไป ค่อยๆ ค่อยๆเดียวเดียวเอาไป ค่อยๆ เดียวเดียว เอาไปจ้างแม่ ฮะ เฮียมึงจะไปฮะ นี่ครับก็ได้แล้วแม่ย่ามันจะเกี่ยวฟ้าท้ายกูไปแล้ว โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะมันยาวเกินแล้วคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นี่ก็ใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม